สวัสดีครับ นี่อยู่กับผมปุ๋ย ชาแนล นะครับ วันนี้สิพามากินมาม่าเผ็ดเกาหลี บ่เคยกินเห็นแต่เขากินนะว่าเผ็ดแฮงเผ็ดแฮง เดี๋ยวมาลองเบิ่ง สองกล่อง สองกล่อง สิกินหมดบ่ผู้เดียว สองกล่อง ย่านมันเผ็ดแฮงเลย มีไส้กรอกมานำ สี่ชิ้น ไว้เผื่อมันเผ็ด สิได้แบบแก้เผ็ดได้ เดี๋ยวมันเผ็ดแฮงกินบ่เบิด สิได้ใส่ไส้กรอกแก้เผ็ดแหน่ บ่เคยกินจักเทื่อ มาม่าเผ็ดรสเกาหลี สองกล่องเลย มาชิมเบิ่งว่าสิเผ็ดส่ำใด เคยเห็นแต่เขากิน มื้อนี้สิมาลองว่ามันเผ็ดหรือบ่เผ็ด บ่ต้องใช้ช้อน ใช้มือเลย รุ่นนี้ ช้อนวางไว้ ใส่มือ อุ้ย ฮ้อนบ่เนาะ คือสิบ่ฮ้อนแล้วล่ะ เดี๋ยวค่อยใกล้ก่อน คำแรก ครั้งแรกพร้อม ครั้งแรกและคำแรก สิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง มาลุ้นนำกันว่าสิเผ็ดหรือว่าสิเฉยๆ ว่าเฮากินเผ็ดอยู่ละ คำแรกก็บ่ค่อยเผ็ดปานใด ครั้งแรกในชีวิตที่กินมาม่าเผ็ดเกาหลี เคยเห็นแต่เขากิน มื้อนี้เลยอยากลอง มันจะเป็นจั่งใด แซ่บ แซ่บอยู่ อาจสิเผ็ดนำมาทีหลังก็ได้ อันนี้เพิ่งสองคำยังเลยบ่เผ็ด คำใหญ่ๆ อยู่ สองกล่อง มันสิหมดบ่ มีไส้กรอกไว้แก้เผ็ด เผื่อมันเผ็ด เด็กเนี่ย ไส้กรอก แซ่บอยู่ มาม่าเผ็ดรสเกาหลี คำใหญ่ๆ เลย มาเด้อ จะได้อยากนำ คนเดียวสองกล่องเลย ก็เบิ่งเขาสิน้ำตาไหลบ่ เริ่มเผ็ดมาแล้ว เริ่มมาแล้ว เราต้องกินให้หมดไวๆมันกินหมดมันจะได้เผ็ดทีหลัง นะ ใส่มือบ่ต้องใช้ช้อน มาม่าเผ็ดเกาหลี เคยเห็นแต่เขากิน มันนี่เลยอยากลอง มันเผ็ดคือเขาว่าดีบ่ เห็นเขากินคือเผ็ดคักเป็นแน่จ้ะ เขาไม่ต้องยำเผ็ดเขาไม่ใช่กรอก มันคนละอย่างกับที่เขากินบ่ อันนี้กับเผ็ดเกาหลีคือกัน หรือว่าบ่เผ็ดแห้งบ่ หรือจังใด มา มันคนละอย่างกับที่เขากินมั้ง อันที่เขากินมันจะเป็นเส้นดำๆเขากินมันคือเส้นสีเหลืองๆอันสีส้ม อันนี้อาจจะเผ็ดบ่ทำเขากินบ่ หรือว่าเขาซื้อผิด อันนี้อาจจะเผ็ดยังบ่พอ บ่เท่าที่เขากินแบบ อันนี้แบบเห็นเขากินนะ มันก็คือมันจะเป็นเส้นออกสีดำๆเลยอ่ะคือจะเผ็ดคัก อันนี้ก็จะบ่แม่นหรอก อันนี้ก็เผ็ดคือกันแต่บ่เผ็ดปานใด เดี๋ยวรอบหน้าสิเอาแบบนั้นมากินอันนี้อาจจะชื่อพิษ อันนี้ก็เผ็ดอยู่แต่บ่เผ็ดเท่านั้น เดี๋ยวคลิปหน้า ลองอันใหม่ อันนี้เผ็ดบ่แห้ง แต่ก็เผ็ดคือกัน มีอันหนึ่งเห็นเขากินบอกว่า เผ็ดคักเผ็ดแน่ เส้นมันจะเป็นสีดำๆไหม อาจจะเผ็ดคูณ2ก็ได้อันนี้อาจจะเผ็ดปกตินะ เอากินเนี่ยอาจจะเผ็ดปกติ ไอ้รอบหน้าให้กินแบบเผ็ดมันที่เผ็ดๆเลยอ่ะ มา มันจะแซ่บเพื่อเก่า มาม่าเผ็ดเกาหลี แต่อาจจะยังบ่เผ็ดจัดจ้านแห้ง เราจะกินอันที่เผ็ดๆอีหลี แต่ก็บ่แม่นทำ แบบมือพี่น้อง มันแซ่บ เสียงดังเลยเนาะเขาก็สั่งข้างหลัง สั่งคอนโด เสียงบึมบั่มบึมบั่มอยู่ มา จับมือเลย อะไรนี่บ่เผ็ดยังเหงื่อแตกเลยเนี่ย ไปกรอกลิ้น มันจะกับเผ็ดคือกัน อาจจะบ่เผ็ดแห้งเท่า อันที่อันหนึ่งอันที่เขากินเห็นบ่ เส้นมันสีดำๆไหม อันอาจจะเผ็ดอีหลี อันนี้อาจจะเผ็ดธรรมดาอันนั้นอาจจะเผ็ดคูณสองมั้ง อันนี้ก็ขี้มูกไหลเด้อ มันบ่ว่าบ่เผ็ดเด้อ เผ็ดคือกันเด้อ ขี้มูกไหลย้อน แล้วก็ เอาเผ็ดจนขี้มูกไหล ไปหมดละ ก็เผ็ดพอสมควร ไว้กินแบบเผ็ดๆ แล้วรอบหน้า เจอแน่ อันที่เผ็ดๆ เห็นพอได้กินก็คือว่าเผ็ดคักเผ็ดแน่ดอก เดี๋ยวเราจะไปลองกินเบิ่ง อันนี้ก็คือว่าจะกินอันที่เผ็ดๆนั่นแหละไปซื้อมาผิด มันมาถืออันนี้จ้ะอันนี้ก็เผ็ดก็แต่เผ็ดธรรมดา อาจจะบ่เผ็ดแห้งเท่านั้น อันนี้ก็ขี้มูกไหลย้อน มือเลย ไหล มาใส่กรอกชิ้นหนึ่ง แซ่บพี่น้อง บ่เผ็ดแห้งแซ่บ เดี๋ยวรอบหน้าจะจัดอันที่เผ็ดๆเลย ตอนนี้ก็ชิมหมดแล้ว6 โมงกว่า หมด มาเอาโต สองกล่อง ไอ้จริงยังบ่เผ็ดแห้ง ไแล้วรอบหน้าสิจัดอันสิเผ็ดๆ เลย คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามให้นำแหน่เด้อครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ